ดี แท็ก Buddy เพื่อนซีไอทีคุณมาแล้วค่ะ เราใช้งานโทรศัพท์มือถือทุกวัน ทั้งโทร ทั้งเน็ต บางทีก็จำไม่ได้ว่าใช้อะไรไปเท่าไหร่แล้ว แต่เราสามารถเช็คยอดการใช้งานเหล่านี้ได้ ทั้งง่ายแล้วก็สะดวกเลยค่ะ มาดูวิธีการสอบถามค่าโทร ค่าเน็ตของผู้ใช้งานรายเดือนนะคะ ใช้บริการ eService โดยล็อกอินไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แท็ก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เลือกที่ eService จากนั้นไปที่ดูสรุปการใช้งานและค่าบริการทั้งหมด หรือเช็คยอดการใช้งานแพ็กเกจหลักของอินเทอร์เน็ต เอส เอ็ม เอส เอ็ม เอ็ม เอส ระบบแจ้งผ่าน เอส เอ็ม เอส กด ดอกจัน หนึ่งสองหนึ่ง ดอกจัน หนึ่ง สี่เหลี่ยมโทรออก ระบบตอบรับอัตโนมัติ กด ดอกจัน หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง โทรออก เช็คยอดการใช้จำนวนนาทีระหว่างรอบบิล ระบบแจ้งผ่าน เอส เอ็ม เอส กด ดอกจัน หนึ่งสองหนึ่ง ดอกจัน หนึ่ง สี่เหลี่ยมโทรออก ระบบตอบรับอัตโนมัติ กด ดอกจัน หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง โทรออก กด หนึ่ง เช็คยอดการใช้งานเฉพาะยอดค้างชำระค่าบริการเป็นบาท ระบบแจ้งผ่าน เอส เอ็ม เอส กด ดอกจัน หนึ่งสองหนึ่ง ดอกจัน สาม สี่เหลี่ยมโทรออก ระบบตอบรับอัตโนมัติ กด ดอกจัน หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง โทรออกค่ะ ง่ายๆ สบายๆ กับ ดี แท็ก Buddy ค่ะ บ๊ายบาย